สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4708 DT นะคะ ตัวนี้ 47 แรงค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ลูกค้า สภาพสวยค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้น่าใช้มากค่ะลูกค้า นี่ค่ะ L4708 DT นะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ L47 DT ตัวนี้นะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลย สวยค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 648 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ 648 ชั่วโมงนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมาก นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆสำหรับ L4708 DT เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าสภาพสวยนะคะ ดอกเต็มค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกยังสวยอยู่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ สวยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ นี่ค่ะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ L4708 DT นะคะ มาพร้อมผาน 6 Heavy Plus ค่ะ ตัวนี้ผานใบเต็มนะคะ ลูกค้าผานสวยนะคะ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ นี่ค่ะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ เผื่อว่าท่านไหนถ้าไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ ตัวนี้มัดจำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะสำหรับรุ่น LC708 DT ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 428,000 บาทเท่านั้นค่ะ 428,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ 081-913-6451 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ